หลังคาโมดูลนี่ทำด้วยสแตนเลสนะ stainless steel นี่ ไม่เป็นสนิม เขายืนยันมาอยู่ไป1000 ปี มีน้ำหนักทั้งหมด1,000 ตัน เรียกว่าเขาไม่ต้องไปรับออเดอร์ต่างประเทศเลย นี่ ปิดโรงงานสร้างให้เราอย่างเดียว นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาหรอก นี่ตลอดตั้ง 1,000 ตัน แล้วก็ ไม่ร้อน เพราะเรามีวิธีการที่ไปอยู่แล้วสบายและลมข้างบนโอ้โห ลมแรงด้วย เรียกว่าระบายอากาศได้อย่างดีทีเดียว มีแต่ความสุขกายสุขใจที่นั่งอยู่ภายใต้ หลังคามหารัตนวิหารคดนี่นะจ๊ะ อานิสงส์โดยย่อเนี่ยรวย สั้นที่สุดเลย รวย นี่จ้ะ <laughs> เห็นไหมเรามีอุปกรณ์ <laughs> ในการสร้างบารมีแล้วในภพชาติต่อไป เป็นต้นกล้าใหญ่ๆที่โตไวมากเลย ตอนนี้ กล้านะจ๊ะ กล้าเศรษฐี นี่ต้นกล้าอ่อนๆที่เราปักเอาไว้ พอเกิดภพใหม่นี่โตแล้วให้ดอกให้ผลแล้ว นี่จะติดตัวเราไปละผังรวยเนี่ยติดแล้ว อยู่ในใจทันทีที่เราทำขาดจากใจไปเนี่ย มหาสมบัติ ติดเลย ที่กลางดวงบุญเนี่ย ไปอีกยาว แล้วก็ จะได้ไปเชื่อมกับพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย เพราะเราทำเพื่อพระพุทธศาสนา เพื่อ มวลมนุษยชาติ เพื่อ ชาวสวรรค์ทั้งหลาย ที่เราสิ่งที่เราทำนี้นะจ๊ะ เมื่อคำสอนดั้งเดิมถูกฟื้นฟูกลับคืนมาเนี่ย ก็ จะเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์และเทวดานี่เราจะไปเกิดในบุญญาเขต ไม่ออกนอกกรอบเลย
สาธุ